สวัสดีครับอดิศรชาแนลในแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับหลายๆช่องเลยนะครับที่ ได้รับเงินจาก YouTube นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC แล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับที่ได้รับ การโอนเงินจากทาง YouTube นะครับในวันนี้ซึ่งปกติแล้วนะครับ ทาง YouTube นะครับก็จะโอนเงินให้กับ เรานะครับภายในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ของแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งหลายท่านก็จะได้รับ Gmail นะครับที่ทาง YouTube ส่งมาให้นะครับว่า เราได้ส่งการชำระเงินสำหรับรายได้ AdSense ของคุณเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 หากคุณยังไม่ได้รับเงินภายใน 5 วันทำการนับจากวันที่ส่งอีเมลนี้ โปรดติดต่อธนาคารของคุณสำหรับรายละเอียด เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านใดที่ได้รับอีเมลฉบับนี้นะครับในแต่ละเดือนก็แสดงว่า ทาง YouTube ได้โอนเงินให้กับเราแล้วนั่นเองนะครับก็ ดีใจไว้เลยนะครับว่า สิ่งที่เราทำมานะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะเห็นผลก็คือได้รับเงินจากทาง YouTube นั่นเองนะครับซึ่งก็มี ลูกศิษย์นะครับแล้วก็ หลายๆช่องนะครับที่ ให้คำแนะนำแล้วก็ผ่านการ ตรวจสอบนะครับเปิดสร้างรายได้แล้วก็จนได้ถึง100 เหรียญแล้วก็ มีการได้รับการโอนเงินจากทาง YouTube เป็นครั้งแรกก็ ดีใจนะครับก็ส่ง ไลน์นะครับแล้วก็ข้อความเข้ามา ว่าทีแรกนะครับ ส่ง ว่าอีเมลส่งเข้ามาแล้วทำไมยังไม่ได้รับเงินทำไมยังไม่เข้าบัญชีนะครับ ซึ่งเมลฉบับนี้นะครับ ที่ผมได้รับก็ประมาณ 7 โมงนะครับตอนเช้านะครับ 7:40 กว่าๆนะครับ ก็รอประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงกว่าๆก็จะ มีการโอนเงินจากทาง YouTube เข้าบัญชีนั่นเองนะครับก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ทาง YouTube ได้ส่ง Gmail แจ้งนะครับเงินถึงจะโอนเข้าบัญชีนะครับซึ่งก็มีหลายๆช่องนะครับ สอบถามว่าเอ๊ะทำไมเงินไม่เข้าสักทีทั้งที่มีอีเมลแจ้งมาบอกแล้วนะครับก็ต้อง รอนะครับรอการ อัปเดตหรือว่า การส่งเงินจากต่างประเทศนะครับ กว่าจะเข้าบัญชีของเรานะครับ แต่ก็รับรองนะครับว่าเข้าแน่นอนนะครับ นอกเสียจากว่า เรา กรอกบัญชีธนาคารผิดนะครับ อันนี้ต้องไปแก้ไขเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับนะครับ ซึ่งเขาก็มีแจ้งไว้นะครับ ถ้ายังไม่รับเงินภายใน 5 วันก็ให้ไปติดต่อธนาคารนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆช่องนะครับที่ไม่ได้รับแล้วก็ มาสอบถามนะครับไปติดต่อธนาคารก็ไม่รับรู้นะครับว่า เป็นเงินอะไรนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ก็เป็นที่ ตัวของเราอาจจะกรอกอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับ ก็ไปสำรวจให้ดีนะครับ
การทำ YouTube นะครับก็
คล้ายๆกับว่าเราปลูกต้นไม้นะครับ ในช่วงแรกๆที่เราปลูกเราก็คอยทนุ บำรุงรักษานะครับรดน้ำพรวนดินเพื่อที่จะให้เขาได้เจริญเติบโต นะครับ สักวันหนึ่งเขาเจริญเติบโตให้ผลผลิตแล้วนะครับ เราก็จะได้ รับประโยชน์จากผลผลิต เหล่านั้นนะครับ สามารถที่จะ แตกกิ่งก้านสาขาไป ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ในเมื่อเขาเจริญเติบโตนะครับ การทำ YouTube ก็เช่นกันนะครับ เวลาที่ เราประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือผ่านกฎ YouTube เปิดสร้างรายได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไป ต่อยอดให้กับธุรกิจของเรานะครับ บางท่านอาจจะทำ เกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจร้านอาหารนะครับ ก็สามารถโปรโมทหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป โปรโมทในช่องของ YouTube ก็เป็นการสร้างรายได้ ให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในเมื่อต่อไปเรื่อยๆอาจจะเป็น 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะครับ มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายนะครับ อาจจะได้รับสปอนเซอร์จากภายนอกนะครับ มาให้เรารีวิวสินค้า ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นโอกาสนะครับ ก็คือถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองนะครับ ซึ่งก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ ซึ่งบางท่านบางคนอาจจะ เอ๊ะทำไมเราทำปีเดียวทำไมยังไม่ ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเป็นนะครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ เรื่องของการทำ YouTube นะครับ เราจะเร่งรีบไม่ได้นะครับ ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ทีละ step นะครับ ก็พยายามทำคลิปนะครับ ให้มีสาระแล้วก็ มีประโยชน์นะครับ ซึ่ง ในช่องของผมก็จะ สอนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับการทำ YouTube จนถึงการเปิดสร้างรายได้ แล้วก็ได้รับรายได้จาก ทาง YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆช่องประสบความสำเร็จ แล้วก็ มาพูดมาคุยมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็มีหลายช่องนะครับที่ ได้รับการโอนเงินเป็นครั้งแรกนะครับ ก็แสดงความยินดีกับ ช่องเหล่านั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆช่องที่กำลังได้รับพินนะครับ ก็เข้ามาปรึกษา แล้วก็ ขอรู้รายละเอียดวิธีหรือว่าขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามนะครับ ซึ่ง ก็จะ บอกตาม ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้เจอมาก่อนนะครับ แล้วก็ ความรู้ที่ได้จากเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ จาก ช่อง ต่างๆนะครับ YouTube มือใหม่ที่เข้ามาสอบถามนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ กันนะครับ ใน คอมเมนต์ที่เข้ามาสอบถามหรือว่า เข้ามาสอบถามในไลน์นะครับ อันนี้ก็ เป็นการ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าทาง YouTube นะครับก็มีการ กฎระเบียบต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ กฎ ข้อบังคับหรือว่าระเบียบต่างๆ ดังนั้นเราต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ สิ่งที่แนะนำให้กับเพื่อนๆก็ไม่ใช่ว่าจะลึกซึ้งอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นเพียงแค่พื้นฐานนะครับ ฟังไปพูดไปแล้วก็แนะนำไป สามารถที่จะ นำไป ทำคลิปแล้วก็ เปิดสร้างรายได้ในขั้นตอนแรกนะครับ จากทาง YouTube ได้นะครับ ซึ่งหลายช่องก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการโอนเงินจากทาง YouTube ก็เป็นการประสบความสำเร็จจาก ตัวของช่องเหล่านั้น แล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ ถือว่า เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาสอบถามแล้วก็มารับชม ประสบความสำเร็จก็ดีใจด้วยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่มาเล่ามาพูดมาคุยเพื่อกระตุ้น ความรู้สึกและก็แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่ยังไม่ผ่านกฎ ก็พยายามทำคลิปนะครับทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สักวันแล้วก็ จะมาถึงจุดนี้นะครับ จุดที่เราได้รับ โอกาสนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะต่อยอดในช่องทางอื่นๆอีกต่อไปนะครับ นอกเหนือจากรายได้จากโฆษณาจากทาง YouTube นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพูด ขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนๆนะครับ ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับ รายได้จาก YouTube นะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งโอนเข้ามา และก็หลายๆคนก็ได้รับแล้วก็ดีใจนะครับ ก็ดีใจไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม